คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดห้าศูนย์ ล้านบาท ไทย เจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก นายคารมพลพระกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี มีมติเห็นชอบกรอบวงเงินงบประมาณจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดห้าศูนย์ ล้านบาท เพื่อใช้ในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก อี Women's World Championship สองพันยี่สิบห้า ตามที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเสนอ โดยจะดำเนินการขอจัดสรรงบประมาณตามขั้นตอนต่อไป งบประมาณดังกล่าวครอบคลุมค่าใช้จ่ายในหลายด้านอาทิ ค่าที่พักและอาหาร หกสิบเจ็ดจุดแปดสอง ล้านบาท ค่าตอบแทนบุคลากร สิบหก ล้านบาท ค่าสนามแข่งขันและสนามฝึกซ้อม หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดห้าสาม ล้านบาท ค่าพาหนะและเชื้อเพลิง เก้าจุดสองเจ็ด ล้านบาท ค่าโฆษณาและประชาสัมพันธ์ สามสิบจุดห้าศูนย์ ล้านบาท เงินอุดหนุนการจัดการแข่งขันสำหรับ เอส เอ็ม อี สิบจุดห้าศูนย์ ล้านบาท ค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่นค่าพิธีเปิดปิดค่าผลิตของที่ระลึกและการจัดบูธสินค้า ยี่สิบแปดจุดแปดสอง ล้านบาท ค่าลิขสิทธิ์การจัดการแข่งขัน หกร้อยสามสิบ ล้านบาท ค่าอนุสัญญาภาษีซ้อน หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสิบแปด ล้านบาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม ห้าสิบเอ็ดจุดแปดแปด ล้านบาท สำหรับการแข่งขันจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใน สี่ จังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานครเชียงใหม่นครราชสีมาและภูเก็ต โดยการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท และสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้หารือร่วมกับสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี เพื่อยืนยันความพร้อมเรียบร้อยแล้วนายคารมกล่าวเพิ่มเติมว่าการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้นับเป็นโอกาสสำคัญในการส่งเสริมภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมของไทยสู่สายตาชาวโลก อีกทั้งจะกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการใช้จ่ายของนักกีฬาเจ้าหน้าที่นักท่องเที่ยวและผู้ติดตามการแข่งขัน พร้อมทั้งสร้างมูลค่าจากการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อทั่วโลก ซึ่งคาดว่าจะเข้าถึงผู้ชมกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านคน และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจรวมราว แปดพันสี่ร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาท